ภาคบังคับที่ใครๆก็ไม่อยากเจอ
You listening, Age of Wisdom Podcast.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Age of Wisdom Podcast ที่จะช่วยเปิดมุมมองใหม่ ให้คุณมองชีวิต คิดเรื่องการงานแตกต่างไปจากเดิม โดยมีพี่อ้อย มนุษย์ป้าท้าเปลี่ยนโลก เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ มาถึง อี พี สิบห้า กันแล้วนะคะ สำหรับ อี พี นี้มีชื่อตอนว่า ภาคบังคับที่ใครๆก็ไม่อยากเจอ คำว่าบังคับ คงไม่ต้องแปลความหมายกันแล้วเนาะ แต่ว่าพี่อ้อยอยากสื่อสารว่าในคำนี้ค่ะ มันมีความรู้สึกของผู้ถูกบังคับซ่อนอยู่ด้วยเสมอ นั่นคือความรู้สึกอยากขัดขืนค่ะ ใช่ไหมคะ แน่นอนก็คือคนถูกบังคับ ก็ต้องอยากขัดขืน เพราะไม่ได้เต็มใจไง แต่สภาวะการของแต่ละคนเนี่ยแตกต่างกัน บางคนก็ขัดขืนได้ แต่บางคนก็ขัดขืนไม่ได้ แล้วคุณผู้ฟังล่ะคะ เคยเจอภาคบังคับไหม แล้วเจอแล้วอ่ะ ขัดขืนหรือเปล่า แล้วขัดขืนสำเร็จไหมคะ ใครมีประสบการณ์เรื่องนี้ก็แชร์แบ่งปันให้เพื่อนๆได้ทราบด้วยนะคะ พี่อ้อยก็อยากรู้เนาะ แล้วคนที่เคยโดนภาคบังคับอ่ะ ถ้าถามว่าเบื่อไหมคะ โอ้ย คงตอบส่วนใหญ่เหมือนๆกันเลยว่า เบื่อ แล้วก็เบื่อมากด้วย แล้วบางคนก็บอกว่า โอ้ มันบ่อยซะด้วยสิอีภาคบังคับเนี่ย เนาะ เออ แล้วก็บางทีบางครั้งอ่ะ สำหรับบางคนอ่ะ มาทีก็หนักสุดๆเลย หนักกว่างานประจำด้วยเลย เออ แล้วมันทำให้อึดอัด หลายคนเคยที่พี่อ้อยเคยเจอบอกว่า โหย ถ้าทนไม่ไหวอ่ะ อยากลาออกเลยอ่ะ พอพูดถึงเรื่องภาคบังคับเนี่ย พี่อ้อยจำนึกขึ้นมาได้อะค่ะ ถึงเคสหนึ่งที่แบบจำแม่นเลย เป็นเคสของน้องที่สนิทสนมคนหนึ่งเนาะ เธอทำงานในสถาบันการเงินค่ะ ก็เป็นระดับหัวหน้างานอยู่แหละ หน้าที่ตาม job description ของเธออะ ก็คือ อ๋อ ก่อนที่จะบอกก็คืออะไร ก็คือ ขอเรียกหน้าที่ตาม job description ว่างานหลักก็แล้วกันนะคะ คืองานหลักของเธออะ มันก็เป็นงานที่ยาก แล้วก็หนักมากด้วย เธอต้องดูแลคนในองค์กรเนี่ยหลักหมื่นคนนะคะ แต่ว่าอัตรากำลังของหน่วยงานเธอคือ สาม คน เออ แต่ที่แย่กว่านั้นก็คือว่าถ้ามีใครในหมื่นคนนั้นน่ะทำผิดอะ มันมีโทษเกี่ยวเนื่องทางกฎหมายถึงหลายๆคนเลยแหละ ดังนั้นถ้านึกภาพก็คืองานเธอยาก แล้วก็หนัก แล้วก็ทำแทบจะไม่ทันอยู่แล้ว และแล้วก็มาถึงวันดีคืนดี หรือว่าจะเรียกวันร้ายคืนร้ายก็ไม่แน่ใจนะ เออ แต่ก็คงไม่เรียกอย่างนั้นทั้งคู่แหละนะคะ ก็คือเธอได้รับงานภาคบังคับ เป็นงานที่ได้รับมอบหมายให้ไปเคลียร์งานของหน่วยงานหนึ่งที่แบบหมักหมมมานานจนแบบเกิดปัญหากับองค์กรแล้วอะ อันนี้ถ้ากลับไปนึกถึงภาพงานหลักที่เมื่อกี้เล่าให้ฟัง ก็จะเห็นภาพนะว่าไอ้งานหลักเดิมนั่นน่ะ ก็จะตายชักอยู่แล้วประมาณนั้นเนาะ แต่ว่างานหลักก็ต้องดูเหมือน ดูแลเหมือนเดิมนะคะ เออ ต้องดูแลงานหลัก หลักเหมือนเดิม ต้องดูแลงานหลักเหมือนเดิม ไม่ได้มีการจัดสรรให้ใครมาช่วยอะไรทั้งนั้น เพราะว่ามันเป็นงานเฉพาะ เป็นงานยาก เป็น specialist แล้วก็มีความรับผิดตามกฎหมายด้วย ในขณะที่งานภาคบังคับก็ โอ้ ใหญ่โตแบบมองไม่เห็นเลยอะค่ะ ว่าจะทำสำเร็จได้ยังไง เห็นแต่ผลกระทบต่องานหลักอะ คือ เค พี ไอ ของเธอกับทีม ดรอปแน่ ต้องบอกว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกของเธอที่ได้รับงานภาคบังคับ ตอนที่รับงานมาใหม่ๆ เธอบอกว่าเธอมีความคิดวนเวียนในหัวตลอดเลยค่ะ ว่าทำไมแจ็คพอตต้องมาออกกับเธอกับน้องๆ คนอื่นหน่วยงานอื่นเขามีนะ ดูเขาก็ไม่ได้แบกภาระเยอะหรือว่ายุ่งเหมือนงานของเธอ แต่แจ็คพอตดันมาออกกับหน่วยงานเธอ แล้วก็ทำไมถึงไม่ยุติธรรมเลยอะ คือให้ทำงานช่วยเนาะ ก็คืองานภาคบังคับอะนะคะ ซึ่งแบบ โอ้โห กองโตหนักมากๆเลยอะ ในความคิดอะ คืองานช้างเน่าๆอะ แต่ไม่ให้ เค พี ไอ อะ แล้วก็ทำไมเจ้าของงานเดิมแบบดูเหมือนลอยตัวสบายๆ แต่มาโยนให้เธอกับน้องๆเธอต้องรับเคราะห์อะ แล้วก็ยังมีอีกหลายความคิดนะคะ ที่แบบมีแต่คำว่าทำไมเต็มไปหมดเลย ซึ่งทุกครั้งที่ทำไมโผล่ขึ้นมาเนี่ย มันเป็นความคิดด้านลบทั้งหมดเลยค่ะ แล้วมาถึงตอนนี้พี่อ้อยก็อยากชวนคิดนิดนึงเนาะ จากประสบการณ์ของตัวเองเนี่ย ว่าเมื่อไหร่ที่มีคำว่าทำไม คนนั้นอย่างนั้น คนนี้อย่างนี้กับเราเนี่ย พี่อ้อยบอกเลยว่าเป็นคำถามที่จะไม่มีคำตอบ และคำถามแบบเนี้ย มันจะวนในหัวเราจนปวดไปหมด เพราะว่าอะไร มันจะผุดขึ้นมาใหม่เรื่อยๆ และอาจจะเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆ แต่ไม่มีคำตอบ เพราะฉะนั้นมันจะวนอยู่ในหัวแล้วมันปวดให้เราแบบเหมือนไม่มีสติ แล้วก็คิดอะไรไม่ออก ดังนั้นใครที่มีคำถามว่าทำไมคนอื่นทำอย่างนั้นทำอย่างนี้นะคะ เป็นคำถามที่ไม่มีคำตอบ เราต้องรีบกำจัดมันออกไปนะคะ หยุดมันให้ได้ เพราะว่ามันจะป่วนเราจนแบบโซซัดโซเซไปแล้วเธอคนนี้ก็โซซัดโซเซค่ะ คุณภาพหลัก คุณภาพงานหลักของเธออะ drop ซึ่งแบบพูดกันเราก็รู้เนาะว่ามันจะต้อง drop แน่ๆ สิ่งหนึ่งคือเธอใช้เวลากับงานภาคบังคับเนี่ย เกินครึ่งกับของเวลาของงานประจำ เธอกับลูกน้องด้วยเนาะ คือทำไมต้องใช้เวลาเยอะขนาดนี้ก็คือ ดันมีเป้าเป็นตัวเลข แล้วก็มี deadline โอ้โห ภาคบังคับที่โหดมาก และถ้าถามว่าคุณภาพชีวิตของเธอกับน้องๆเป็นยังไง ก็ตอบได้เลยชัดเจนว่าย่ำแย่ ทำไปก็เครียดไป กดดันไป แถม แถมคำถามในหัว ที่บอกว่าทำไม ทำไมเนี่ย มันก็วนแล้วก็ไม่มีคำตอบ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเจอสภาวะการตรงเนี้ย คือโหยเห็นปัญหากองโตที่จะต้องรีบเคลียร์ในระยะเวลาที่กำหนด แล้วก็คำถามก็วนในหัวอีก เพราะฉะนั้นความเครียดก็ไม่หายแล้วค่ะ มันก็จะหนักขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้เล่า shortcut มาปุ๊บถึงตอนที่เธอส่งมอบงานภาคบังคับนะคะ เธอก็ส่งได้ตามกำหนดเวลาด้วย แต่ว่าถามว่าคุณภาพเป็นยังไงก็คง ก็คงกระท่อนกระแท่น ต้องบอกว่าอย่างนั้น ในขณะเดียวกันงานหลักก็ดรอป ที่แย่คืออะไรรู้ไหมคะ ขวัญกำลังใจของเธอกับทีมอ่ะ มันเสียมากๆเลย ก็คือเนี่ยความรู้สึกยังไม่ทันฟื้นตัวเลย งานภาคบังคับก็มาอีกล็อตนึงอ่ะ โอ้โห คราวนี้ความรู้สึกแย่มันดิ่งสุดๆจนแทบรับไม่ได้อะค่ะ ในแต่ละวันของเธอกับน้องๆเนี่ยมันแบบเผชิญความเครียดความกดดัน โอ้โห อย่างมหาศาลเลย จนวันหนึ่งเธอได้คุยกับย่อยค่ะ เธอก็ได้ระบายความรู้สึกเนาะ ย่อยก็เป็นผู้ฟังที่ดีค่ะ โอ้โห วันนั้นเธอระบายความรู้สึกมาอย่างยาวแบบ คือเรื่องแบบนี้บางทีพูดกับใครไปหมดมันก็ไม่ได้เนาะ มันต้องต้องเลือกคนฟังด้วย เรียกว่ายาวขนาดทางรถไฟสายกรุงเทพสุไหงโกลกเลยอะ นั่นแสดงว่าอะไรคะ ความอึดอั้นตัน ความอึดอัด อัดอั้นตันใจ มันท่วมท้น ท่วมท้นจนกระทั่งมันเอ่อออกมาเป็นน้ำตา ให้พี่อ้อยเห็นน่ะ จากวันที่พูดคุยกันนะคะ ย่อยก็ได้ใช้เวลาส่วนใหญ่ในการรับฟังเธอนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจ เพราะว่าเราก็ทำอะไรไม่ได้เนาะ มันเป็นเรื่องของการบริหารงานในองค์กรอะเนาะ เราก็เป็นคนนอก เราก็ได้ซึมซับความอึดอัด อัดอั้นตันใจของเธอไว้ อย่างน้อยก็ได้แบ่งเบาความรู้สึกมา ถามว่าถ้าจากวันที่พูดคุยจนกระทั่งงานภาคบังคับล็อตที่สองเสร็จน่ะ มันก็ระยะหนึ่ง ถามว่าแล้วมันจบลงด้วยดีไหม คำตอบคงรู้กันนะว่าไม่ดีหรอก ก็ในเมื่องานหลวงก็หนัก งานราษฎร์ก็หนัก เพราะฉะนั้นเนี่ย มัน มันไม่ดีค่ะ แต่มันก็ได้ทำผ่านไปแล้วแหละ เนาะ เพราะฉะนั้น เรียกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย มันก็จะผ่านไป แต่ครั้งนี้เนี่ย มันคือครั้งที่เธอผ่านไปด้วยจิตใจที่ย่ำแย่มากๆ พี่อ้อยอยากบอกเขาว่า บางครั้งอะ ชีวิตอะ มันต้องเจอภาคบังคับนะ ไม่ใช่เรื่องงานอย่างเดียวนะคะ ในชีวิตเรื่องอื่นๆน่ะ เราก็อาจจะต้องเจอภาคบังคับด้วย เลือกไม่ได้ค่ะ บางคนเรียกสิ่งนี้ว่า บททดสอบจากเบื้องบน อ่ะ ซึ่งมันจะเจอในมิติต่างๆของชีวิตแหละ เวลาเราเจออะมันก็จะรู้สึกอึดอัด โหแบบว่าอยากจะหนีอะ ไม่อยากรับเลยอะ แต่ขอให้เรามองแบบนี้ค่ะ ในช่วงเวลาของภาคบังคับเนาะ การที่เราจะผ่านช่วงเวลาที่แสนแบบย่ำแย่นี้ไปได้อะ คือเราต้องเข้าใจก่อนเป็นอันดับแรกค่ะว่าแบบทุกอย่างที่เราพบเจอ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญของชีวิตนะ แต่มันเป็นสิ่งที่เราจำเป็นต้องเจอค่ะ จะด้วยเหตุผลใดก็ตาม แต่เราต้องผ่านมันไปให้ได้ค่ะ ในเมื่อหลีกเลี่ยงไม่ได้ ก็ต้องเผชิญหน้ากับมันอย่างกล้าหาญ เรียนรู้ทำความเข้าใจกับสิ่งที่เราเจอ ถ้าอันไหนแก้ไขได้ก็แก้ไข อันไหนแก้ไขไม่ได้ก็ปล่อยวาง แต่ทุกอย่างต้องจำนะคะว่าต้องทำอย่างดีที่สุดเสมอ และอีกข้อหนึ่งก็คือต้องเลิกถามค่ะว่าทำไมคนอื่นอย่างนั้นอย่างนี้กับเรา แล้วกลับมาตั้งหน้าตั้งตาทำให้ดีที่สุด เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะสุดท้ายมันก็จะผ่านไป แต่ถ้ายังไม่เลิกถามว่าทำไม เราจะเดินหน้าไม่ได้เลย เพราะคำถามที่วนในหัวว่าทำไมเนี่ย มันแปลว่าอะไรรู้ไหมคะ มันแปลว่าใจเรายังขัดขืนอยู่ แล้วคนที่ใจยังขัดขืนน่ะ นึกภาพนะคะ เหมือนเด็กน้อยเนาะ ใครมีลูกอาจจะพอเคยมีประสบการณ์นี้เนาะ แต่ใครไม่มีลูกก็อาจจะเคยเห็น ประมาณว่าตามห้างสรรพสินค้า ที่มีเด็กร้องดิ้นอยู่ที่พื้นงอแงงอแง จะเอาอะไรบางอย่างแล้วพ่อแม่ไม่ให้อ่ะ ภาพคนขัดขืนเป็นแบบนั้นเลย คือดิ้นดิ้นอยู่ตรงนั้น ก็เลยเดินต่อไม่ได้ สิ่งที่ต้องทำหลังจากทำความเข้าใจแล้วว่า ไอ้เรื่องที่เราเจออะ มันต้องเจอ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ไม่ใช่ความซวยของเรา นะคะ เป็นสิ่งที่ถูกกำหนดมาแล้วแหละ ไม่ว่าจะด้วยเหตุใด ไม่ต้องไปหาเหตุผลด้วยนะคะ แต่สิ่งที่ต้องทำคืออะไรรู้ไหมคะ ยอมรับ แล้วก็เลิกขัดขืนค่ะ คือถ้าทำได้เนี่ย ตรวจสอบได้เลยนะ เพราะว่าคำว่าทำไมในหัว มันจะหายไปค่ะ เพราะว่าเราอะมองไปข้างหน้า เราไม่ได้วนเวียนอยู่กับที่ เพราะฉะนั้นคำว่าทำไมมันจะหายไป ตอนนั้นแหละคือการที่เรายอมรับและเลิกขัดขืน แล้วก็วิธีหนึ่งที่จะช่วยให้เราผ่านคำถามว่าทำไมในหัวก็คือ เรามาคิดทบทวนดูค่ะ คิดว่า เฮ้ย เราผ่านเรื่องหนักหนา เรื่องแย่กว่านี้มาแบบเท่าไหร่แล้วอะ ไม่จำเป็นต้องเรื่องงานนะคะ เรื่องอะไรต่างๆในชีวิตอะ ลองคิดทบทวนดู โอ้ย เราผ่านมาได้กี่เรื่องแล้วอะ ดังนั้นน่ะ เลิกสักทีที่จะถามว่าทำไม นอกจากนั้นก็อย่าแบกทุกข์เยอะค่ะ ในเมื่อยอมรับแล้วอะ สลัดออกไปซะ ความเครียด ความกังวลต่างๆนะคะ เรามีหน้าที่ต้องเผชิญ ในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว แต่เผชิญเนี่ย อย่าเผชิญบนกองทุกข์ของตัวเองเหมือนแบบ คืองานก็หนักหนาแล้วไง ยังจะมาแบกทุกข์อีกอะ มันก็ทำร้ายตัวเองเกินไปจริงไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราควรมีความสุขด้วยค่ะ แต่ไอ้ที่จะไปบอกว่า เออ อย่าทุกข์นะ แบบต้องมีความสุขด้วยนะ พี่อ้อยว่ามันก็เป็นความพูดของคนที่ดูเหมือนคนโลกสวยนะ พูดได้แต่ทำไม่ได้อะไรประมาณนี้ ดังนั้นเนี่ย ก็คือ มันก็อาจจะยังทุกข์แหละ แต่ก็ทุกข์ให้น้อยๆลงบ้างนะ ปล่อยวางลงบ้าง ช่างมันบ้าง หาความสุขอะไรมาคั่นในระหว่างเวลานั้นบ้างอย่างเงี้ย แล้วก็ดำเนินไป เผชิญไป ทำให้ดีที่สุดต่อไป จนกว่าจะลุล่วง เพราะสุดท้ายแล้วอ่ะ อันนี้จำให้แม่นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ทุกอย่างมันก็จะผ่านไป แต่มันจะเหลือไว้เป็นความทรงจำ เพราะฉะนั้นก็คือสบายใจบ้าง ยิ้มบ้าง หัวเราะบ้าง บ้าบอบ้าง ติ๊งต้องบ้างนะคะ เก็บความรู้สึกดีๆ เล็กๆน้อยๆ อะไรอย่างเงี้ย เอามาเป็นกำลังใจให้ตัวเอง แล้วทุกอย่างมันจะผ่านไป มันจะดีกว่าไหมคะ ถ้า เอ๊ะ เมื่อ เมื่อมันผ่านไปแล้วอะ มันเป็นความทรงจำดีๆที่เรานึกถึงอะ มันเป็นประสบการณ์ที่แบบ เฮ้ย เจ็บๆมันๆน่ะ เพราะว่าเราได้ดึงศักยภาพที่ซ่อนไว้ออกมาใช้อะ แล้วถ้าเรากลับมานึกถึงเรื่องเนี้ย ตัวเราเองอาจจะยังงงๆด้วยซ้ำไปว่า เฮ้ย เราทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ เราผ่านมันได้ด้วยเหรอ อะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ไม่ใช่ประสบการณ์ที่เราจะจดจำว่า โอ้โห มัน ขออภัยนะคะ ถ้าใช้คำนี้คือ เป็นประสบการณ์ที่โคตรบัดซบอะ ชาตินี้อย่าเจออีกเลย ถ้าคุณคิดแบบนี้นะ คุณกำลังคิดผิด เพราะพี่อ้อยบอกเลยว่า ยังไงคุณก็ต้องเจอ ไม่บทเรียนนี้ก็บทเรียนอื่น ไม่เรื่องงานก็เรื่องอื่นในชีวิต เจอแน่ๆ เพราะฉะนั้นเราเอาบทเรียนครั้งเนี้ย ตอนที่เรากำลังเจอภาคบังคับในงานเนี่ย มาเป็นประสบการณ์ แล้วทำอย่างที่พี่อ้อยแนะนำว่า ยอมรับ ทำให้ผ่านให้ได้ เดี๋ยวมันก็จบ ระหว่างทางก็หาความสุขเล็กๆน้อยๆมาเติมเป็นกำลังใจ แบบเนี้ยมันเปลี่ยนความรู้สึกแย่ๆ การปฏิเสธเนี่ยให้เป็นความท้าทาย มันก็จะสร้างพลังให้ตัวเองสู้ต่อได้นะคะ แล้วอย่าลืมเรื่องความรู้สึกดีๆเล็กๆน้อยๆมาเป็นกำลังใจนะ ภาพหนึ่งที่พี่อ้อยเห็นคืออะไรรู้ไหมคะ จับมือกันแน่นๆในทีม แล้วบอกว่าเราจะผ่านไปด้วยกัน เท่าเนี้ยพลังก็มาอีกรึมเลยค่ะ มาถึง Key Takeaway กันล่ะ ถ้าฟังตอนเดิมๆเนี่ยพี่อ้อยจะใช้คำว่า Key Message แต่ว่าพี่อ้อยก็มองว่า อืม ไม่ตรงเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ผิดเนาะ จะเรียก Key Message หรือ Key Takeaway ก็ ก็ ก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าหลังจากเนี้ย หลังจาก อี พี นี้พี่อ้อยขอใช้คำว่า Key Takeaway นะ เพราะว่าอยากให้คุณผู้ฟังได้เก็บเกี่ยว เอาประสบการณ์ เอาแนวคิด เอาเรื่องราวที่พี่อ้อยแบ่งปันเนี้ย เอาไปใช้ประโยชน์ พี่อ้อยก็เลยจะใช้คำว่า Key Takeaway นะคะ ซึ่งก็จะมี สาม ข้อ ข้อแรกก็คือ เรื่องทั้งหลายที่เราเจออะ ไม่ว่าเรื่องงานเรื่องอื่นในชีวิต คือเรื่องที่เราต้องเจอ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ดังนั้นถ้าขัดขืนไปเนี่ย ไม่มีประโยชน์ค่ะ สู้ยอมรับเผชิญหน้า แทนที่จะมองว่าเป็นปัญหาอุปสรรค เป็นเรื่องเลวร้าย ก็ให้เปลี่ยนมุมมองใหม่ค่ะ เปลี่ยนมามองว่า เฮ้ย มันท้าทายนะ แล้วเราก็จะได้ทดสอบได้เพิ่มศักยภาพของเรา เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มองเป็นเรื่องแย่ และเรามองเป็นเรื่องท้าทาย เราก็จะทุกข์น้อยลง อ่ะ ข้อสองคือ การเผชิญภาคบังคับของชีวิตเนี่ย สิ่งแรกที่ต้องมีเลยนะคะ ก็คือการยอมรับค่ะ ถ้าไม่ยอมรับสักอย่าง มันจะเดินหน้าต่อไม่ได้เลยนะคะ แล้วสิ่งที่จะวัดอะว่า เอ้ย เราจะเดินหน้าต่อไปได้หรือยังอะ ก็คือคำถามที่ถามว่าทำไมคนนั้นคนนี้เนี่ย มันหายวนในหัว คือมัน มันไม่หายไปทีเดียวนะคะ มันอาจจะแบบว่าห่างออกไป เรื่อยๆ แล้วก็ในที่สุดอะ มันก็จะหายไป อันเนี้ยมันแปลว่าเราอะยอมรับ แต่การยอมรับไม่ ไม่ใช่แบบปฏิเสธแล้วกระโดดปึ้งมายอมรับเลยอะ มันเหมือนค่อยๆทำใจอะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะสัมพันธ์กับไอ้คำถามว่าทำไมที่มันจะค่อยๆหายไปในหัวเนาะนะคะ เอาเป็นว่าถ้าคำถามว่าทำไมมันหาย ก็คือเรายอมรับละ ข้อสามก็คือทุกประสบการณ์ไม่ว่าเต็มใจหรือว่าภาคบังคับเนี่ย เรามีหน้าที่ทำให้ดีที่สุด เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าในที่สุดอ่ะ มันจะผ่านไป แต่ว่าสิ่งที่มันเหลือไว้คือความทรงจำที่เป็นประสบการณ์ ประสบการณ์ที่คุณจะจดจำไว้อะ มันจะจะเป็นประสบการณ์เลวร้าย ไม่น่าจดจำ เพราะเราไม่ได้ทำมันให้ดี หรือว่าเป็นประสบการณ์ที่เราอยากจดจำว่า เฮ้ย มันท้าทายสุดๆเลยนะ แต่ฉันก็ผ่านมันได้อะ ยากแค่ไหนฉันก็ผ่านมาแล้วอะ แล้วสิ่งนี้ล่ะค่ะ มันจะทำให้ตัวเราเติบโตขึ้น พัฒนาขึ้น ดังนั้นทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่เราเลือกจะทำยังไง ทั้งหมดทั้งมวลที่ชวนพูดคุยมาเนี่ยนะคะ ถ้าใครสามารถปรับเปลี่ยนตัวเองได้เนาะ รับมือกับภาคบังคับที่เปลี่ยนไปได้เนี่ย นอกจากจะทุกข์น้อยลงแล้วอ่ะ เราจะกลายเป็นคนที่รับมือกับภาคบังคับในรูปแบบต่างๆ ที่คนส่วนใหญ่อ่ะ ยังคงดิ้นพลาดพลาดปฏิเสธ แล้วรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องแย่เรื่องเลวร้ายของชีวิตอ่ะ เราจะรับมือไม่เหมือนคนพวกนั้นอีกต่อไป แล้วก็ยุคนี้อะค่ะ มันเป็นยุคของการเปลี่ยนแปลงเนาะ ทำไมถึงต้องมีเรื่องอาจารย์ เรื่อง Scrum Master อะไรต่ออะไรมาเนี่ย เพราะว่ายุคนี้เป็นยุคของการเปลี่ยนแปลง ดังนั้นเนี่ย การเปลี่ยนแปลงมันจะเกิดขึ้นตลอดเวลาแล้วก็เร็วมาก ดังนั้นเนี่ยคนที่อยู่เนี่ย จึงต้องมีคุณสมบัติสำคัญก็คือเรื่องการปรับตัวและความยืดหยุ่น ถ้าใครมีสองสิ่งนี้ได้เนี่ย ก็จะอยู่ได้บนโลกยุคนี้กับการเปลี่ยนแปลง ไม่ต้องทุกข์มากเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้สำคัญมากเลย คอนเทนต์วันนี้ก็เลยน่าจะเหมาะกับคนที่ยุคนี้ที่ต้องปรับตัวยืดหยุ่นให้เก่งนะคะ แล้วก็เราจะได้มีความสุขกับการทำงานมากขึ้น มีความทุกข์กับการทำงานน้อยลง ก็หวังว่าคงจะได้ข้อคิดที่เป็นประโยชน์กับตัวเองนะคะ แล้วก็ขอให้มีความสุขกับการทำงานมากขึ้นแล้วกันนะคะ สุดท้ายนี้ก็เหมือนเคยค่ะ ฝากเป็นเพื่อนกับพี่อ้อยในโลกคนทำงาน ได้ทั้งทางเพจมนุษย์เงินเดือนพันใหม่ทุกช่องทางโซเชียล หรือทางเพจมนุษย์ป้าท้าเปลี่ยนโลก พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ กับรายการ Age of Wisdom มนุษย์ป้าพันธุ์ใหม่ ให้แนวคิดคนทำงาน สวัสดีนะคะ
Thank you for listening. Please like, follow, and subscribe.